เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ช่องนี่แหละ <laughs> เออ มาโปรโมทช่องกันอีกแล้วนะครับ ก็แบบ นะ ต้องไปติดตามเขา Marzaru Marzaru Studio ไงเออ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แบบโปรโมทช่อง เนี่ย ช่องมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่คือ intro ของผม แต่ว่า มันโหลดช้าไง เออ มันก็เลยต้องเอาใส่ เอาใส่ เอาใส่เลยแหละ เออ ก็ไม่มีอะไรบ้างหรอกครับ ก็แค่มาโปรโมทช่อง ก็สำหรับใครที่ชอบ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างด้วยนะ เออ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ